ก็สำหรับเกมวันนี้นะครับเป็นเกมที่ผมว่าในเรื่องของการทดสอบของเราเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีรวมถึงในเรื่องกระบวนการที่เราเตรียมมานะครับแต่ว่าก็ยังมีข้อบกพร่อง อยู่ในเรื่องของบางส่วนนะครับต้องเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็พยายามแก้ไขจุดบกพร่องของวันที่ผ่านมานะครับส่วน มองโกเลียเองก็ถือว่าเป็นทีมที่ดีนะครับเขามีความเหนียวแน่นแต่วันนี้สู้ความหนักไม่ไหวนะครับต้อง ชื่นชมเขาในเรื่องของการพยายามที่จะต่อสู้กับเรานะครับส่วนของเราเองเนี่ยเราคงต้องเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมเข้าไปเพราะว่ารอบต่อไปคงจะหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับทำให้พวกเราต้องเตรียมตัวให้ละเอียดขึ้นแล้วก็ให้สมบูรณ์มากขึ้นครับ
รอบต่อไปครับเจอเข้าไปร่วมกลุ่มกับเวียดนามแล้วก็เกาหลีครับมองคู่แข่งไว้ยังไง
ก็เป็นทีมที่ดีทั้งคู่นะครับเราก็ประมาทเขาไม่ได้นะครับสิ่งที่สำคัญเราก็ต้องพยายามยึดเกมของเราเป็นหลักนะครับในเรื่องของการเล่นแล้วก็พัฒนาเกมของเราไปในตัวด้วยนะครับในการแข่งขันครั้งนี้นะครับโดยที่คอนเซปต์เดิมก็คือเราซ้อมด้วยแข่งด้วยนะครับเพื่อจะไปแข่งต่ออีก2รายการด้วยครับ
พอใจไหมผลการแข่งขัน
ก็วันนี้หนูก็พอใจสำหรับเกมวันนี้นะคะ ถือว่าที่เราคุยในที่ประชุมมาคือเราจะเน้นเรื่องของเกมเสิร์ฟวันนี้เราก็เสิร์ฟเอสไปหลายแต้มเลยค่ะ
ค่ะก็เกมวันนี้นะคะก็เป็นที่น่าพอใจเพราะว่าแบบเราก็สามารถรักษามาตรฐานของตัวเองในแต่ละบุคคลแล้วก็รักษามาตรฐานของทีมไว้ได้ค่ะก็รู้สึกว่าเป็นที่น่าพอใจค่ะ
เดี๋ยวเสิร์ฟเซตสองไม่เสิร์ฟโหดมากเลยครับ
ก็ไม่คิดว่าจะได้เอสมาเหมือนกันค่ะเพราะว่าเขาก็ค่อนข้างรับดีใน ประเทศเขาใน <laughs> ไม่ใช่สิในทีมของเขาเขาก็ถือว่าแบบเขารับดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่คิดว่าเราจะได้เอสมาเยอะขนาดนั้นก็ดีใจมากๆค่ะ
บอกเคล็ดลับหน่อยได้ไหมครับวันนี้เสิร์ฟเหนื่อยเลยเป็นไง
เคล็ดลับไม่มีค่ะแต่ว่ามีแค่แบบว่า
ซ้อมซ้อมซ้อม
สมาธิต้องเพิ่มขึ้นแล้วก็ขยันฝึกซ้อมค่ะ
มองเกมรอบที่สองไงคะ เราเจอทั้งเกาหลีใต้ทั้งเวียดนามด้วย
ก็เกาหลีใต้กับเวียดนามมันเป็นทีมที่เราเจอกันมาตลอดนะคะแล้วก็สูสีกับเราตลอดเลยก็ เราก็จะไม่ประมาทค่ะเราก็จะเล่นตามมาตรฐานของตัวเองแล้วก็ทำมาตรฐานของทีมแล้วก็โฟกัสที่ ทีมเราเป็นส่วนใหญ่ค่ะ
คุณบิวครับวันนี้มีต้นสังกัดใหม่ประกาศรายชื่อมาด้วยติดไปแล้วเป็นไงบ้างกับทีมใหม่ในเจ
ค่ะก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะในฤดูกาลที่จะถึงนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะที่ได้ไปเล่นที่ญี่ปุ่นนะคะก็ ชุดแข่งก็น่ารักดีค่ะฝากเชียร์ด้วยนะคะ <laughs>